จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราเอาน้ำมะเขือเทศมามาสก์หน้า 7 วัน สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวแชทแชร์ทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับแชทอีกแล้วค่ะในช่องแชทแชร์ ช่องที่จะพาทุกคนไปเป็นชนีไทยทรงคุณค่าไปด้วยกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามีอีกหนึ่งการทดลองเอามาฝากกันนะคะ นั่นก็คือถ้าเราเอาน้ำมะเขือเทศดอยคำมามาสก์หน้าติดต่อกัน 7 วัน จะเกิดอะไรขึ้น น่าจะใสจริงหรือเปล่า รอยสิวรูขุมขนจะกระชับหรืออะไรยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ในมะเขือเทศเนี่ยนะคะเขามีสารอาหารอยู่เยอะมากค่ะ เขามีไลโคปีน มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็มีวิตามิน A แล้วก็วิตามิน C ที่สูงมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาเขามามาสก์หน้าเนี่ย เขาจะช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสอันนี้แน่นอนแล้วนะคะ เขาจะช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว เขามีส่วนช่วยในการรักษาสิวด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่หน้ามันเนี่ยเขาก็จะช่วยขจัดความมันบนใบหน้าด้วย และที่สำคัญสำหรับสาวที่ริ้วรอยเริ่มมาแล้ว เขาช่วยลดริ้วรอยด้วย คือเขาว่ากันว่าแบบนั้นนะคะ ฮัลโหลทุกคน Day one ก่อนอื่นขออธิบายหนังหน้าสภาพหนังหน้าตอนนี้ก่อน เพราะว่ามันพังพิมาก พังพิหน้าสุดๆไปเลย สิวบุก ฮอร์โมนแบบหนักหน่วงมาก แล้วก็แบบกินน้ำตาลเยอะสิวก็ขึ้นอีก ซัดเค้กเข้าไปปอนด์นึงสิวก็ขึ้นแล้วอย่างเงี้ย <sighs> ชีวิตเนาะ เอาเป็นว่าอธิบายก่อน ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ที่เห็นที่จุดๆที่หน้าผากนะคะ มันคือสิวที่เป็นรอย ตอนนี้ทิ้งรอยดำเพราะว่าพวกน้องนางหายไปแล้ว ส่วน section นี้ค่ะ ตั้งแต่ช่วงแก้มตรงนี้ จุดๆๆๆอย่างนี้ คือรอยกระนะจ๊ะ เป็นมาตั้งแต่เด็กแล้ว <laughs> ไม่ว่าจะทำยังไงนะก็ไม่หายไป เพราะฉะนั้นอยู่ด้วยกันไปแบบนี้แหละ แล้วก็ข้างล่างที่เป็นแบบที่คางเห็นปะ เป็นสิวที่หนักหน่วงมาก แล้วก็แบบทิ้งรอยดำไว้ชัดมาก มึงจะชัดไปไหน เอาเป็นว่านี่แหละ อยู่ตรงนี้นะ รูขุมขนก็คือเหมือนเดิม คือไม่ได้แบบ ละเอียดขนาดนั้น มันก็มีรูขุมขนบ้าง แต่ไม่ได้แบบรูขุมไม่ได้ใหญ่เวอร์ หน้าปกติชัดหน้าแห้งอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือช่วงนี้บำรุงแบบพอประมาณแล้วกัน ก็ยังมีความแห้งอยู่บ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้แบบแห้งแห้งแห้งทาครีมไม่ติด นึกออกปะแต่ก็ไม่ได้แบบชุ่มชื่นชุ่มชื่น เอาเป็นว่าแบบ ถ้าให้คะแนนแบบ แห้งคือ0ชุ่มชื่นมากคือ10ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ6ถึง7โอเคนะ สเกลเรารู้เรื่อง ทีนี้สิ่งที่เราจะทำคือ น้ำมะเขือเทศดอยคำที่เราจะเอามามาร์กหน้า เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องมีคือดอยคำจ้ะ และ เนื่องด้วยมันเป็นของเหลว <laughs> การจะทำให้มันแบบอยู่บนหน้าเราได้นั้น มันก็จะยากนิดนึง เราก็เลยต้องมีตัวช่วย อันนี้คือเม็ดมาสก์ของไดโซนะคะ หาซื้อได้ตามไดโซ มีหลายรุ่นมาก รุ่นนี้คือรุ่นที่แบบ แพงนิดนึง แต่ถึงจะแพงแล้วอะนะ ในถุงก็ยังมีตั้ง 12 ชิ้นอยู่ดี <laughs> เฮ้ยทำไมไม่ออก คือรุ่นนี้เนี่ย ความดีก็คือนางมาแบบใส่คัพมาแล้วอะเห็นปะ นางก็จะใส่ถ้วยเล็กๆมา คือถ้าเราใช้เซรั่มใช้อะไรไว้แบบมาร์กหน้าก็คือเปิดฝาแล้วก็เทใส่ถ้วยนี้ได้เลย นางก็จะแบบดูดซึมเซรั่มแล้วค่อยเอามามาร์กแต่ด้วยความว่าไซส์ของนางเนี่ยจิ๋ว ถ้าเราเอามาใช้กับมะเขือเทศมันจะไม่พอ เราก็เลยต้องมีแก้วด้วย คือเคยลองแล้วมะเขือเทศมันแบบ น้ำมันดูดไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันซึมไม่ทั่วแผ่นอะเพราะฉะนั้นเอาเป็นแบบนี้ดีกว่า สิ่งที่เราต้องทำคือเปิด ยังไงเนี่ย เปิดเจนางไม่เปิดอะ เราใช้วิธีโหด คือเป็นคนมีปัญหากับฝาอะไรแบบนี้ตลอด ตั้งแต่ฝาปีโป้จนแบบ ฝาโยเกิร์ต ฝาทุกสิ่ง หย่อนใส่ถ้วยจ้ะ เต้ง แล้วก็ตามด้วยดอยคำอย่างนี้นะ ฉันจะค่อยๆแบบ ค่อยๆเทนะ อันนี้ฉันใช้ประมาณ ครึ่งแก้วช็อตอะค่ะ มันอยู่ประมาณตรงเนี้ย แล้วก็ทิ้งไว้สักครู่ให้น้องนางบวมน้ำก่อน ซึ่งน้องนางอะบวมน้ำเร็วมากนะ ก้อนเมื่อกี้ที่ลงไปคือแบบเม็ดนิดเดียวใช่ปะ ตอนนี้คือนางบวมเป็นแบบนี้แล้วอะ ด้วยเวลาแบบแป๊บเดียวเท่านั้น คือน้ำมะเขือเทศดอยคำเนี่ยนะคะ ปกติอะฉันกิน ที่เป็นสูตรโลโซเดียมนะ ใครที่บอกว่าอีมะเขือเทศแบบน้ำมะเขือเทศมันอีกินไม่ได้อะไรเงี้ย ก็เอาไปผสมสไปซ์ดูอร่อย <laughs> คือนี่คือสูตรที่พ่อทำให้กินตั้งแต่เด็กเลยมะเขือเทศผสมสไปซ์ อร่อยมาก อร่อยมากจริงๆ แล้วหลังจากนั้นก็เลยแบบชินกับรสชาติมะเขือเทศ นางก็จะค่อยๆแบบดูดอย่างเงี้ย เห็นปะ เนี่ยแล้วนางก็จะพองออกมาเป็นแบบนี้ เราก็จะพยายามแบบให้นางดูดซับน้ำมะเขือเทศให้ได้เยอะที่สุดค่ะ โอเค ชุ่มแล้วแหละ ชุ่มมากแล้วแหละ <laughs> เริ่ม การคลี่น้องออกมา ก็จะหยดหยดนิดนึง เป็นไม่ได้ก็ควรทำในห้องน้ำ โอเค เราจะทิ้งไว้แบบนี้นะคะ 10 นาที หรือจนกว่าน้องจะแห้ง แห้งแบบหมาดๆ อย่าให้แห้งกรังๆ ไม่โอ อันนี้มันเหลืออยู่ในแก้วอะเสียดาย แปะแปะแปะ ส่วนที่เหลือในกล่องจะเก็บไว้เข้าตู้เย็นไว้มาร์กวันต่อไป หรือจะจัดการกินซะก็ได้นะคะ กินไปเถอะ มันอร่อยดีนะ เมื่อกี้ฉันไปล้างออกมาแล้วนะคะ คือช่วงบนๆมันจะแห้งก่อน <laughs> เราก็เลยแบบล้างเถอะ ล้างน้ำเปล่าธรรมดา คือ feeling อะ หน้าแบบสดชื่นอะแบบเย็น คือยิ่งถ้าใช้น้ำมะเขือเทศเย็นๆนะจะแบบฟินมาก คือวันแรกอะเนาะ <laughs> มันก็ยังไม่ได้รู้สึกไม่ได้เห็นผลอะไรใดๆ แต่ว่า feeling คือแบบ feel good นะ รู้สึกว่าแบบน่าดีแล้วแหละ มโน มาจ้า day 2 จ้า วันนี้มีนวัตกรรมใหม่ คือผ้ากันเปื้อน <laughs> จริงๆมันคือ napkin นั่นแหละ คือเมื่อวานเสื้อขาวใช่ปะ แล้วก็หยดเป็นจุดๆเลยจ้ะมะเขือเทศ พอก้อน <laughs> น้องคนเดิมดอยคำ คืออย่างที่บอกว่าถ้าเอาไปแช่เย็นจะฟินมาก แต่ว่านี่ไม่ค่อยกินอะไรเย็นๆ ก็เลยไม่แช่ก็ได้วะ เพราะเดี๋ยวก็กินต่อไง เริ่ม จริงๆเราค่อยๆบีบค่อยๆเติมก็ได้นะคะ ไม่ซีเรียสอะไรขนาดนั้น น้องนางคนเดิมเม็ดมาร์คปะ เราก็จะทำอย่างนี้ไปอีก7วัน เห็นปะน้องค่อยๆแบบ ค่อยๆพองอะ นางพองขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะ ตัวใหญ่ขึ้น จากเมื่อกี้คือแบบเป็นเม็ดแบบเหมือนนมอัดเม็ดอะ ตอนนี้คือใหญ่มากเห็นปะ คือความดีของน้ำมะเขือเทศดอยคำอะคือเขามีเนื้อด้วยไง เห็นปะเขาจะมีแบบเนื้อติดที่มาร์ก เนี่ย อีเนื้อนี่แหละ ที่เราอยากให้อยู่บนหน้าเรา เฮ้อ ปุ๊บ โอเค รอ แล้วเดี๋ยวค่อยไปล้าง อย่ายิ้ม ลืม ผ่านไปแล้ว10นาที มันก็เริ่มแห้งๆแล้วนะคะ ฮึบ แล้วก็ไปล้างน้ำด้วยนะ <laughs> ฉันล้างแค่น้ำเปล่านะคะ แบบผ่านๆเลยอะหน้านิ่มมาก นิ่มแบบนิ่มจังเลยอะแบบสดชื่นมาก feel good มากนะคะ ยังไม่ได้รู้สึกว่าหน้าใสหน้าขาวอะไรมากมาย แบบไม่ได้รู้สึกเอาจริง แค่แบบรู้สึกว่าหน้านิ่มดีจัง <laughs> วันที่3แล้วค่ะ step เดิม แอบทำไว้แล้วด้วย นี่น้องนางก็พองไปแล้ว คืออยากเอาด้านที่แบบเนื้อเยอะๆลงอะ สังเกตและช่วงที่แห้งแบบแห้งก่อนอะคือช่วงหน้าผากเพราะฉะนั้นแปะช่วงหน้าผากเยอะๆช่วงที่ชุ่มน้ำสุดคือคางจ้ะไม่ต้องเน้นคางมากเพราะว่าในที่สุดแล้วอะน้องนางจะไหลลงมาอยู่ข้างล่าง ล้างแล้วครับ หน้านิ่มมากชอบแบบ รู้สึกแบบ นิ่ม <laughs> ดีจังรู้สึกแบบ ใสขึ้นนะนิดนึงแต่ว่ารอยสิวต่างๆยังอยู่นะคะผ่านไปแล้ว3วัน เดี๋ยว ครบอาทิตย์เราจะได้รู้กันจริงๆแล้วว่าแบบเฮ้ยตอนนี้ยังรู้สึกว่าแบบเอ๊ะหรือว่ามโนนึกออกปะ แต่ว่าเดี๋ยว7วันจะแบบรู้กันจริงๆผ่านไปแล้ว3วันถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างด้วยเขาจะได้แจ้งเตือนเวลาที่ฉันลงคลิปใหม่ ซับเถอะ ไรล่ะ ฮัลโหล วันนี้วันที่4นะคะเราจะมากันแบบเร็วนิดนึงเพราะว่าใช้กำลังจะออกไปข้างนอกจ้า เตรียมไว้หมดแล้วลุยกันเลยดีกว่า คือจริงๆจะบอกว่าการมาร์กหน้าในห้องน้ำอ่ะเป็นอะไรที่ recommend สุดหมายถึงตัวนี้เพราะว่าเละมาก ใครเปิดเข้ามาในห้องน้ำตอนนี้จะต้องตกใจแบบ เลือดสาด เดี๋ยวแชทจะไปอาบน้ำก่อนระหว่างที่มาร์ก ก็น่าจะประมาณ10นาทีแล้วก็จะล้างเลยนะจ๊ะ สดชื่นมากเวอร์อาบน้ำแล้ว <laughs> ไปแต่งตัวแล้วนะจ๊ะ วันนี้ไม่รู้มีอะไรรู้สึกแบบเหมือนมโนไปเองว่ารูขุมขนเล็กลงแบบเฮ้ย มโนปะวะขอดูอีกแป๊บหนึ่ง <laughs> ฮัลโหลวันที่5ค่ะ เตรียมน้ำมะเขือเทศและมาสก์ไว้แล้วเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเริ่มเลยดีกว่า มาแล้ว คือชอ หน้าแบบนิ่มนะคะอันนี้คือแบบ love มากคือส่วนตัวรู้สึกว่ามันช่วยแบบ ทำให้หน้าแบบกระจ่างขึ้นมาแบบวูบหนึ่งเลยแบบเฮ้ยล้างแล้วอารมณ์รู้สึกแบบเฮ้ย ทำไมหน้าใสจังอะไรเงี้ย ถือว่าแบบ เลิศ ฮัลโหลวันที่6แล้วค่ะอันนี้จะบอกว่าแอบเอาไปแช่เย็นมา น้ำมะเขือเทศเย็นเจี๊ยบ เรามาเริ่มกันเลยนะคะทุกคน เย็นมาก เย็นไปปะวะ เทคนิคก็คือมันจะมีด้านหนึ่งที่มันมีแบบพวกเนื้อมะเขือเทศอยู่เอาด้านนั้นเข้าหน้านะคะ สดชื่นมากแบบเย็นสบายหน้ามากเลยค่ะ ล้างแล้วนะคะ ฮึบ ตอนล้างอะค่ะฉันล้างแค่น้ำเปล่าเลยนะคะไม่ได้ใช้โฟมไม่ได้ใช้ cleanser ใดๆคือน้ำเปล่าก็พอแล้ว แล้วก็ วันที่6มันเริ่มเห็นผลอะไรแบบชัดเจนขึ้นเนาะรู้สึกว่าตรงแบบรอยสิวที่คางที่แบบตอนแรกมันเข้มมากอะค่ะ มันจางลง <laughs> แบบเอ๊ะ ดูไปก็จางลงนะดีอยู่เด้อหน้าโดยรวมดูมีความแบบไบรท์ๆนิดนึงอะไรเงี้ยแบบ ก็ดูเหมือนจะดีนะ วันที่7ค่ะวันสุดท้าย เราเพิ่งตื่นเราบอกตรง ระหว่างรอ ฉันเพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นนะคะคือเย็นมาก ค้นพบแล้วว่าการแช่เย็นทำให้มันแบบฟินมากจริงๆ <laughs> ล้างหน้าเถอะทุกคน10 นาทีแล้ว ว่าไปหน้าใสขึ้น คือแบบ โดยรวมๆคือดีขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าจุดตรงเนี้ยจางลงแบบ เอ้ยดีอันนี้คือมาใหม่อย่าไปสนใจ จุดข้างบนก็เริ่มคือแบบมันค่อยๆหายอะ ตรงเนี้ยที่แบบเห็นชัดเพราะตอนแรกเข้มมากจำได้ไหม ตอนนี้มันเริ่มจางลงจ้ะแล้วก็รูจุ๋มจนมันดูกระชับขึ้นแบบเฮ้ยมหัศจรรย์ใน7วันของจริง สรุปคือเอาจริงๆตอนแรกเนี่ยไม่คิดว่ามันจะดีด้วยซ้ำคือดีกว่าที่คิดเยอะมากเป็นการมาสก์หน้าไปแบบแกนๆไม่ได้คาดหวังอะไรไม่ได้คาดหวังสิ่งใดเลย แล้วก็ผลออกมาดีเกินคาดเลยอะ <laughs> คือถ้าทุกคนสังเกตไอ้ตรงสิวที่แบบอยู่ใต้คางอันนี้ฉันแต่งหน้ามันกลบไปหมดแล้วใช่ปะแต่สิวที่มันแบบรอยสิวที่มันเป็นรอยดำมันอยู่ใต้คางมันจางลงแบบเฮ้ย วันแรกอะมันยังแบบชัดเจนแจ่มแจ๋วอยู่เลยแล้วพอวันที่7มันคือแบบเฮ้ยจางลงไปเยอะมาก รูขุมขนรู้สึกว่ามันแบบมันมีความกระชับขึ้นแบบนิดนึงอะดูแบบแลดูกระชับอะหน้าโดยรวมอะใสขึ้นแต่สิ่งที่ไม่ชอบเลยก็คือความลำบากในการมาสก์เอาจริงๆคือพอเป็นน้ำมะเขือเทศอะค่ะ มันหยดมันเลอะมันเทอะมันแบบโอ๊ยจะหยดอะไรนักหนาจ้าแม่คือหยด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 แบบนึกออกปะหยดตามลายแบบตรงเส้นตรงช่วงคางมันก็จะแบบบางทีถ้าไม่ระวังคือเลอะเสื้อเดินไปไหนก็จะต้องระวังก็จะต้องมีแบบทิชชู่คอยซับไว้หรืออะไรเงี้ย อันนี้คือสิ่งที่ไม่ชอบ ในความเลอะเทอะของนางแต่ในผลของนางก็รู้สึกว่าเฮ้ย ดีกว่าที่คิดแฮะ อันนี้เนี่ยแอบรู้สึกไปเองว่าอาจจะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้ต้องการความชุ่มชื่นมากมายเพราะด้วยมะเขือเทศอ่ะมันคือผลไม้ที่แบบเอ้ยมันไม่ได้มีเขาไม่ได้มีสรรพคุณในการ ให้ความชุ่มชื่นเขามีสรรพคุณในเรื่องของความกระจ่างใสรักษาสิวลดการอักเสบของใบหน้าทำให้แบบคือเขามีวิตามินแบบ A B C D E F G อ่ะมันก็จะทำให้หน้าเราอะใสขึ้นโดยแบบเป็นธรรมชาตินึกออกปะแต่ถ้าต้องการความชุ่มชื่นเหมือนที่ได้จากโยเกิร์ตหรือน้ำผึ้งอันเนี้ยอาจจะให้ไม่ได้นะจ๊ะคนหน้ามันน่าจะชอบมากๆเลยแหละอันนี้แบบ recommend แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทำแล้วรู้สึกว่ามันดีกว่าเดิมนะก็คือการเอามะเขือเทศแช่เย็น มะเขือเทศแช่เย็นคือดีแบบไอ้บ้าสดชื่นฟินมาก happy แบบโอ้ย หน้าแบบสดชื่นขึ้นมาเลยอะแนะนำว่าให้เอาไปแช่เย็นก่อนนะคะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะก็ลาไปแล้วใครที่อยากได้แบบสูตรมาร์กหน้าอันอื่นอยากให้ทดลองอันอื่นพิมพ์บอกไว้คอมเมนต์บอกไว้ได้เลยหรือว่ามีสูตรอะไรที่แบบชอบคอมเมนต์ไว้แล้วเดี๋ยวฉันจะมาทดลองให้ดูนะคะคลิปนี้ไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย